ลองวันนี้เดี๋ยวลองไฟชุดอัปเกรดไฟ daylight เนาะหลังจากที่เป็นปลั๊กเสียบเข้าไปแล้ว ก็ไฟ daylight เราติดแบบนี้ ถ้าเราตอนกลางคืนเราปรับไปตำแหน่งไฟหรี่ ไฟหรี่ ไฟหรี่เห็นไหมสังเกตว่า เส้นก้างปลาเรายังติดอยู่เนาะถ้าเป็นรถเดิมๆมันจะดับไปแล้วนะครับ ไฟข้างล่างติด ไม่ดับไฟใหญ่ ไฟหน้าติด daylight ยังติดอยู่นะครับ daylight ยังติดอยู่ auto นี่เป็น auto เนาะเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟฉุกเฉินเลยก็ได้ พี่ดูฝั่งนู้นก็ได้นะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวกับไฟ ฉุกเฉินสัญญาณเดียวกันนะครับเดี๋ยวช่างถ่ายให้ดูสองข้างไม่ได้ก็เอาดูทีละข้าง ปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟหรี่ เปิดไฟฉุกเฉิน นี่พอตำแหน่งไฟหรี่ก็ติดเหมือนกันนะครับติดเหมือนกัน เปิดไฟหน้า ก็ยังติดเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยกว่าข้างหน้าเราก็จะกระพริบด้วยนะครับตัวนี้ก็จะสวยกว่านะครับโอเคครบสำหรับไฟ daylight นะครับ